สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ เห็นไหมว่าพี่ปอทำอะไร วันนี้จะมาสอนทำสระน้ำเป่าลมนะจ๊ะทุกคน แบบใหม่ล่าสุดเลยเห็นไหมนี่ แบบนี้มันจะเหมือนหน่อยเนาะ แบบว่าน่ารักดี เห็นปะ มันจะแบบอีกแบบหนึ่งดูแบบแบ๊วๆ ดูแบบเด็กๆนะ นี่ จริงๆวันนี้จะลงคลิปสอนสร้างบ้านต้นไม้ แต่ว่ามือลั่นจ้า กดไปโดนคำว่า save จ้ะ ห้ามกดคำว่า save ต้องกดคำว่าโหลด โอ้แม่เจ้าหายไปเลย 3 วัน 3 คืนที่สร้างมากูแบบอันตรธานหายไปเลยจ้ะ ไม่เป็นไร เอาอันนี้มาลงละกัน อันนี้ก็คือสร้างแป๊บเดียว จะบอกว่าสระน้ำเป่าลมนี่มันไม่สามารถ save ได้ พี่ปอลองทำแล้ว save ไม่ได้เสียดายมาก แต่พวกต้นมงต้นไม้อะไรเนี่ย save ได้หมดเลย ยกเว้นบ้านเป่าลม save ไม่ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่าจะสร้างกันแบบไหน โอ้ยน่ารักเนาะอันเนี้ย มา ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนเอาเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่นั่งแบบนี้เห็นไหมเดี๋ยวพี่ปอจะวงไว้ให้นะจ๊ะดูแบบนี้มา เสร็จแล้วเราก็กดแบบว่าขยับก่อน ให้มันตรงที่ตรงทาง แล้วก็ของพี่ปอจะย่อให้มันเล็กลงนิดนึง แล้วพี่ปอก็นั่งลงนะจ๊ะ นั่งลงทุกคน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเอานี่คำว่า table คือโต๊ะ เรานั่งอาหารทุกอย่างมันจะอยู่บนโต๊ะนี้ได้นะจ๊ะ แล้วก็จะไปเอาแก้วชาเขียวมา เห็นไหมนี่ green tea ใช่ไหมชาเขียว นี่ ชาเขียวมาแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะสระน้ำที่แสนสวยงาม มีอุ่นๆ แต่แรกว่าจะทำบ่อน้ำพุร้อนเว้ย <laughs> แต่รอก่อนรอก่อน เอาเป็นไอ้นี่ก่อนละกัน สระน้ำเป่าลม นี่เป็นสระน้ำแบบว่า มีควันนิดนึงเฮ้ยสวยสวย อันนี้ก็คือแบบลองทำดูนะ มันน่ารักดีอะเหมาะกับบ้านไหนที่มันมีเด็กๆใช่ไหมเอาไปทำเป็นแบบลองเล่นดูอะเห็นไหมอย่างเงี้ย อันนี้มันจะง่ายกว่านะ ง่ายกว่าน้ำหรือเปล่า เฮ้ยมันก็พอกันแหละ ไม่ได้ว่าง่ายมากกว่า แต่ว่ามันดูน่ารักกว่า นี่เห็นไหมก็เราก็ย่อแล้วเราก็ขยายแล้วเราก็ดึงเห็นไหมมันก็คือแบบว่าไม่ยากเท่าไหร่เนาะนะเนี่ยดึงดึงย่อย่อขยายไป ให้จนกว่าเราจะพอใจ พี่ปอก็ดึงย่อขยายเนี่ยเห็นปะทำให้มันสูงขึ้นดูให้มันแบบให้มันเหมือนที่สุดอะเราก็คิดเอามโนว่าเฮ้ยสระน้ำเป่าลมมันน่าจะเป็นประมาณนี้นะเสร็จแล้วเราก็พี่ปอกดขยายให้มันใหญ่ครับอีกกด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 โอเค เสร็จแล้วจ้าทุกคนมันก็จะได้ประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ปอจะทำเป็นลูกบอลนะให้มันแบบดูมีสีสันเห็นไหมเนี่ยทำลูกบอลให้มันมีสีสันสดใสน่ารักเห็นไหมเนี่ยกดเข้าไปกดเหมือนเดิมแหละกด copy ก็ได้มันจะได้ง่ายขึ้นกด copy เห็นป่ะเวลาเราทำเราก็กด copy ตรงนี้ด้านล่างเห็นไหม copy มามันก็จะเท่าเดิม อันที่เราทำมันจะเท่าเดิมแต่เราเปลี่ยนสี เพราะว่าเราก็ปี้สีเขียวมา มันก็จะได้สีเขียวสีเขียวหมดเลย เราก็มาเปลี่ยนสีเอาเองนะจ๊ะ นี่เห็นปะน่ารักเนาะ เออ น่ารัก พอคิดแล้วคือแบบเฮ้ยไอเดียมันเยอะมากตอนนี้ แต่ทำบ้านเขาเรียกว่าอะไรนะ บ้านไอเนี่ยที่มันมีเด็กๆไปเล่นไอ้ลูกโป่งเนี่ย มันเขาเรียกว่าบ้านอะไรนะ บ้านลมเหรอ <laughs> เฮ้ยโตแล้วจำไม่ได้ บ้านเป่าลม มันคือบ้านอะไรนะ บ้านอะไรสักบ้านหนึ่งอะ บ้านเป่าลมหรือบ้านอะไร บ้านบอลใช่ไหมอะ เออ นั่นแหละ มันคือบ้านอะไรสักอย่างที่เด็กเขาเข้าไปเล่นกันนะเออ นั่นแหละ เดี๋ยวจะลองหัดสร้างดูนะจ๊ะ โอเคค่ะ แล้วเจอกับพี่ปอในคลิปต่อไปนะคะ อยากให้สร้างอะไรก็เม้นมานะ อันนี้ก็สร้างให้ดูคร่าวๆเนาะ ก็คงจะเข้าใจกันใช่ไหมคะทุกคน <laughs> หวังว่าจะเข้าใจนะ ไปแล้วจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า หัดสร้างกันดูนะจ๊ะ